สวัสดีครับ พี่ชื่อบาสนะครับ
พี่ชื่อตะวันนะครับ
พวกพี่อยู่ปี 4 นะครับ สาขาการจัดการการค้า วันนี้พี่จะมาพูดเรื่องเรียน 4 ปีสาขาการจัดการการค้าได้อะไรบ้างนะครับ
ครับสำหรับการเรียน 4 ปีสาขาการจัดการการค้านะครับ การเรียนก็เข้าใจง่ายนะครับ ได้ความรู้ทางด้านการเงินการตลาด แล้วก็ได้ฝึกการทำงานกับเพื่อนๆ การทำงานกลุ่มนะครับ ได้กล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นนะครับ
ครับสำหรับการฝึกงานนะครับก็จะเป็นฝึกงาน 3 เดือน เรียน 3 เดือนนะครับ เวลาฝึกงานก็จะมีรุ่นพี่ที่ร้านคอย support คอยสอนงานให้นะครับสำหรับสาขาการจัดการการค้าก็ดีตรงที่ทั้งได้ประสบการณ์ ทั้งได้ ความรู้นะครับ จบมาก็มีงานทำครับ
ครับสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจมาเรียนสาขาการจัดการการค้านะครับ ก็ติดตามได้ที่เพจมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสื่อการ